ครับจากณัฐนะครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้ก็เป็นเช้านะครับของวันเสาร์นะครับที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นัดมีรถไถมือสองนะครับและอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับมาแนะนำให้กับลูกค้าได้ชมกันนะครับใครที่กำลังมองหารถไถนะครับไว้ใช้งานนะครับหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับใครที่มีรถแล้วนะครับอยากได้อุปกรณ์ต่อพ่วงผานพรวนผานยกร่องผานขุดมันเครื่องปลูกอ้อยกระบะปลูกมันเครื่องโรยข้าว นะครับหรือว่าจะเป็นโรตารี่มือสองนะครับก็สามารถเดินทางมาชมสินค้าได้ที่ทั้งสองสาขานะครับสาขาที่หนึ่งนะครับนัดกำลังรีวิวอยู่นี้อยู่ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีสาขาที่สองนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชื่อแทรกเตอร์นัทนะครับเส้นออกถนนกุชินารายณ์นะครับอยู่ในตัวอำเภอสมเด็จเลยนะครับใครที่สนใจนะครับรถในร้านของเรานะครับขายเฉพาะเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้ตรงนี้นะครับจะเป็นรถที่ลูกค้านะครับหลายๆท่านนะครับได้มาสั่งจองนะครับไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขของธกสหรือว่ารอเงินต่างๆนะครับก็สั่งจองให้เราเก็บงานนะครับก็หลายคันเลยครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปนะครับนัดจะมาฝั่งนี้นะครับเพื่อมาไล่นะครับให้ฟังว่ารถใครจองไปไหนบ้างแล้ววันนี้นะครับนัดก็เตรียมส่งมอบนะครับหลังจากที่รีวิวคลิปเสร็จแล้วก็จะไปส่งมอบรถที่จังหวัดอุตรดิตถ์อีกสองคันนะครับเดี๋ยวเราถึงมาไล่เรียงกันว่าไปไหนบ้างนะครับรถของใครบ้างนะครับแล้วก็ไปดูด้านหลัง ด้านหลังอู่นะครับว่ารถใครเก็บงานถึงไหนแล้วบ้างนะครับก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านที่กำลังจะตัดสินใจนะครับอยากได้รถไถมือสองหาร้านที่ไว้ใจมั่นใจได้สักร้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับดูคลิปนั้นให้จบนะครับเพราะว่านัดมีทั้งหน้าร้านนะครับทั้งด้านหลังอู่นะครับพอรีวิวตรงนี้เสร็จแล้วนะครับรีวิวอุปกรณ์ต่อพ่วงเสร็จแล้วก็จะพาไปดูนะครับงานช่างที่เก็บงานนะครับรถไถมือสองนะครับเราหาซื้อที่ไหนก็ได้นะครับแต่ระบบภายในที่ทีมช่างเขาเปลี่ยนไปให้เนี่ยบางร้านเขาไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่ได้เปลี่ยนของเหลวให้แค่ตรงจุดนั้นก็หลายบาทแล้วครับลูกค้านะครับเราก็ต้องเอารถที่มันพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้เงินไม่ได้หามาได้ง่ายๆบาทสองบาทนะครับวันนี้มีรถหลายคันเลยนะครับส่วนวันนี้จะมี แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด และ Kubota แอล สามสิบสี่ เข้ามาอีกอย่างละหนึ่งคันนะครับมาเริ่มต้นจากคันแรกนะครับ เป็น Kubota นะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทตัวนี้จะไม่มีเล่มนะครับ มีตัวรถพร้อมหางตัดหญ้า นะครับหางตัดหญ้าของฮุยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทไม่มีเล่มทะเบียนนะครับเดี๋ยวถึงขึ้นมาแถวหน้านะขอไปแถวสองก่อน อันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับเมื่อวานนัดไปได้ ชุดคันล่างกระบอกเดี่ยวมาชุดคันล่างตาช้างมาเดี๋ยวนัดก็จะเปลี่ยนละเปลี่ยนใส่เปลี่ยนใส่เป็นคานล่างละ เป็นคานล่างไม่ใช่คานกระบอกคู่แล้วนะครับ ถ้าใครยังเอาคานกระบอกคู่อยู่ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วนถ้าเราเปลี่ยนเป็นคานล่างและสร้างโครงราคาอะไรแล้วปุ๊บ ราคาจะกระโดดอัพขึ้นเป็นแสนเก้าเลยนะครับคันนี้นะ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวคันนี้เรานัดเช็คจุดรั่วซึมเช็คโฟวิวให้นะครับ อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ ตามสภาพนะครับแสนห้านะครับ เก็บงานเอาคานใบมีดแบบนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท รวมเช็คเก็บงานนะครับ อ่ะ มาอีกหนึ่งคันครับ คันที่สอง ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัท ตัวนี้ก็ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ รถก็ถือว่ารถเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆ ยางเดิมๆนะครับ อ่ะ คันนี้นะครับก็ เปิดราคาไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เพราะว่าข้างหลังได้หางตัดหญ้าใหม่ ส่วนถ้าใครต้องการแค่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ อ่า เก้าหมื่น บาทนะครับ คันนี้ก็อยู่ที่ เก้าหมื่น บาทนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เพิ่งมานะครับ เป็นคูโบต้านะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ มีกองให้นะครับ กองยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็สภาพยางหลังอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ยางหน้าก็พอได้อยู่นะครับ ยังพอได้อยู่ มาอุปกรณ์ด้านหน้าและหางสามครับ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทนะครับ สี่แสนสองหมื่น บาท รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ ครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวนี้ไมล์ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็คันเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ เขาจะแปลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ แปลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รถสีสันเดิมๆครับ พวกลูกหมาก พวกเกียร์ พวกคลัตช์นะครับ ใช้ได้ปกตินะครับ ด้านหน้าและหางสามนะครับ สี่แสนสองหมื่น คันนี้ ถัดมาครับ อันนี้สวยๆ สีเดิมๆนะครับ เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่แล้วนะครับ คันนี้ตามสภาพ สองแสนแปดหมื่น ครับ เก็บงานอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์จะได้ สองชิ้นหน้าหลังนะครับ ด้านหน้าแล้วก็จะเป็นหางพวนนะครับ จะเป็นหางพวนนะครับ เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ เป็นเครื่องยนต์สามสูบ Direct นะครับ เป็นรถรุ่นนิยมเลยนะครับ สำหรับ สามสิบหก แรงม้า ใครที่มีงบน้อยนะครับ อ่า เป็นรถไถขนาดกลางๆ ที่เอาไว้ใช้ไถไร่ปั่นนานะครับ รุ่นนี้เหมาะสำหรับครัวเรือนนะครับ ที่ต้องการเอารถไปไว้ใช้งานนะครับ หรือไปรับจ้างปั่นก็ได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น ตามสภาพตามที่เห็นตามที่รีวิวเลยนะครับ ก็คือจะได้อุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับ อ่า ก็นัดก็พูดอธิบายรายละเอียดนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมแบบชัดเจนนะครับ บางคนก็อืมยังถามมาอีกนะครับ ก็ยังถามดาวได้ไหมนะครับ อ่า ทางร้านเรายังไม่มีระบบดาว เพราะว่ารถเราเนี่ยบางทีมันเก่าปีนะครับ การดาวเนี่ยบางทีมันต้องไปหาลิสซิ่งเข้ามาจัดนะครับ เราก็ไม่ได้ รับจัดลิสซิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็ขอขายเป็นเงินสดก่อนนะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นเจ้าล้อทองนะครับ เป็นยันม่าพรีเมียมนะครับ เป็นเจ้า สามสิบเก้า แรงม้านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับ ตัวนี้ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท คือไปตามสภาพนี้นะครับ รถใช้งานได้ปกตินะครับ ดันได้ปกติ ใบดันเต็มๆครับ อ่า บอดี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ ยางก็พอใช้ครับ ยางประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวยันม่าเนี่ย ข้อดีของเขาคือ เขาให้ห้องโดยสารเขาโล่งนะครับ คันเกียร์เขาอยู่ซ้ายขวาแล้วก็เดินหน้าถอยหลังอยู่ที่คอนะครับ ตัวนี้ใช้งาน สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับ สามพัน กว่าชั่วโมงนะครับ แปดเกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอย สามสิบเก้า แรงม้านะครับ ให้แรงบิดที่สูงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอพาดูอุปกรณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นแถวหน้า เดี๋ยวไปชมอิเซกินะครับ ถัดมาก็พามาชมนะครับ รถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ สำหรับคนที่ เอาไว้ไปใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปดันนู่นดันนี่นะครับ ตัวนี้จะไม่มีหางนะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ เป็น อิเซกิ ที เอส สองห้าหนึ่งศูนย์ ยี่สิบห้า แรงม้าครับ ตัวนี้มีใบดันนะครับ มีตัวปั่นท้ายนะครับ แล้วก็มีแขนลากข้างหลังให้ นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ราคาเพียง หกหมื่น บาทนะครับ ตัวที่เปิดหัวคลิปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ หกหมื่น บาท สภาพยางก็พอใช้ครับ ตัวนี้จะเป็นรถเพลาเดียวนะครับ ขับเคลื่อนแค่ล้อหลังนะครับ ไม่ใช่ โฟร์วีล นะ อ่า เป็นขนาด ยี่สิบห้า แรงม้า เป็นรถสองสูบนะครับ มีใบดันให้พร้อมนะครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มๆนะครับ ใครที่จะเอาไปไว้ใช้งานนะครับ ไปลากนะครับ ไปดันนิดๆน้อยๆนะครับ จัดเป็นตัวนี้เลยนะครับ หกหมื่น บาทนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่เราจะแนะนำนะครับ อีกหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งอย่างครับที่นัดอยากแนะนำนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ทางภาคเหนือนะครับ หากันเยอะนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ใช้รถเกี่ยวนะครับ อยากได้เครื่องสีข้าวไว้ใช้งานนะครับ เป็นเครื่องสี นะครับ ใครเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เครื่องสีจัมโบ้ขนาด หก ฟุตนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็จะมียอยต่อท้ายกับรถไถก็จะติดตั้งแต่รถไถ ห้าสิบ แรงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะครับ หกหมื่น บาท เครื่องตัวนี้ หกหมื่น บาท ลูกค้าก็สามารถเดินทางมาดูตัวเครื่องได้นะครับ แล้วก็ ค่าจัดส่งก็คิดกันตามระยะทางนะครับ ตัวนี้ไม่รวมส่งนะครับ ส่วนรถไถเราจัดส่งให้ฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรก นอกจากคันนั้นนะครับ คันนั้นเราส่งให้แค่ ร้อย กิโลเมตรแรกแค่เท่านั้นนะครับ อ่ะ มาชมกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรตารี่นะครับของค่ายนาซานะครับ ตอนนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ฝากบรอยขาสกีนะครับ น้ำหนักนะครับ เบาแรงลดแล้วนะครับ ตัวนี้ใบหนา เจ็ด มิลด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มารับเองมีส่วนลดให้ถึง สองพัน บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่สำหรับ หนึ่งเมตรหกสิบ ไปใส่ตั้งแต่รถ สามสิบ แรง ไปจนถึง สี่สิบ แรงนะครับ มาอีกหนึ่งชิ้นครับ ตัวนี้หัวเกียร์ใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าของค่ายสยามสโตล่าครับ นี่ครับ เขาเน้นพิเศษมากครับ เรื่องหัวเกียร์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นขนาดหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรนะครับหนึ่งเมตรสี่สิบเซนติเมตรใส่ตั้งแต่ สี่สิบห้า แรงไปถึง ห้าสิบ แรงนะครับ ส่วนหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับ อันนี้จะเป็นเมตรยี่สิบนะครับ นี่ปรับขาสกีได้ซ้ายขวาครับ เหล็กทำมาหนานะครับ ใครที่สนใจนะครับ ของเพิ่งเข้านะครับ เพิ่งเข้ามาให้เราได้รีวิวกันนะครับ เดี๋ยวว่างๆ น่าจะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกัน ส่วนผานพวนนะครับ ใครที่มองหาผานไว้ไปไถนะครับ จะเป็นผานห้ายี่สิบสองนะครับ ถ้าเป็นห้ายี่สิบสองราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาท ส่วนห้ายี่สิบสี่จะอยู่ที่พวงละ สี่หมื่น บาทนะครับ พวงละ สี่หมื่น บาท ใครที่สนใจก็มาดูสินค้าได้นะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นเทรลเลอร์นะครับสำหรับบรรทุกรถเกี่ยวนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ ไปถึง ดี ซี เก้าสิบสาม เลยนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ เหล็กราง สี่ นิ้วนะครับ นี่นะครับ ประกบหน้าประกบหลังอย่างดีนะครับ ปูแผ่นเต็มนะครับ แล้วก็มีบันไดขึ้นให้พร้อมนะครับ ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูรถกันต่อนะครับ พาไปชมรถกันต่อ แล้วก็แนะนำอุปกรณ์ต่อพ่วงไปด้วยนะครับ เรา นั่งดูอยู่บ้านนะครับ เหมือนเราได้ตัดสินใจนะครับ มาดูสินค้าอยู่ที่ร้านนัดเองนะครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่ดูไม่ชัดเจนนะครับ ก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้ากันได้นะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นกระบะปลูกมันครับ เป็นผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ทางร้านเราได้สร้างขึ้นมานะครับ เพื่อ อ่าตอบโจทย์พี่น้องเกษตรกรนะครับ ไร่มันสำปะหลังนะครับ ตัวนี้ก็สามารถบรรทุกนะครับ มันสำปะหลังหรือว่าเก็บเกี่ยวนะครับ ก็เอาใส่กระบะปลูกข้างหลังได้เลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นกระบะปลูกมันหรือกระบะอเนกประสงค์ ตัวนี้ขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโรตารี่นะครับของค่ายฟาร์มเทคนะครับ เมตรหกราคาเราอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ส่วนเมตรแปดไปใส่กับพวก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ แรงนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผานขุดมันนะครับ ผานสี่ผานสามมือสองนะครับ เราก็มีนะครับ เราก็มีครบเลยนะครับ ใครที่สนใจก็เดินทางมาดูสินค้าได้ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นเครื่องปลูกอ้อยนะครับ รถก็มาอีกคันหนึ่งละนะครับ อีกคันหนึ่งครับ อันนี้เป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัด ตัวนี้พร้อมตัวตัดหญ้านะครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถัดมา คันนี้ เป็นคูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ครับ รถเพิ่งเข้า อุปกรณ์ด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานสี่นะครับ สภาพยางก็ประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ตัวนี้ใช้งานนะครับ รถเดิมๆนะครับ ใช้งาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมง นะครับ ท้ายสวยนะครับ มีแขนลากพ่วงต่างๆให้พร้อมนะครับ ใครที่หารถเล็กๆไว้ใช้งานนะครับ ลงไร่ไถสวนนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเครื่องยนต์สามสูบสองเพลานะครับ เป็นสองเพลา โฟร์วิว แล้วนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ เพลาเยอร์ นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ เพลาเยอร์ อยู่นะครับ ก็เอาไว้งานเขางานหลักๆก็ ทำไร่ไถสวนตัดหญ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ งานเล็กๆนะครับ ไม่ใช่งานใหญ่มากนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีเล่มทะเบียนครบปีหกหนึ่งนะ อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ถัดมาครับลูกค้านะครับ ตัวนี้อยากแนะนำอีกคันหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ที ที นะครับ สามสิบสี่ แรงม้า สามสูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อ พวงมาลัย power นะครับ ตัวนี้ระบบเกียร์จะเป็น แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยบอกว่าทนมากๆ รถ สิบ กว่าปีแล้วครับ แต่ว่าคนยังนิยมกันอยู่นะครับ เพราะว่า หนึ่ง มันทนครับรุ่นนี้นะครับ มันทนนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power และอุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หน้าใบดันเต็มๆครับ ยางพอใช้นะครับ สภาพยางประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีสันเดิมๆนะครับ คันนี้นะครับ ไมล์ชั่วโมงเลือนลางแล้วนะครับ ไม่เห็นนะครับ มากับผานพวนนะครับ ห้าใบนะครับ ใบท้ายมีบิ่นมีแตกนะครับ ชุดท้ายเพลาท้าย พี ที โอ เต็มๆนะครับ อ่ะ ฝากราคาไว้นะครับ สำหรับคันนี้ราคาตามสภาพอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท มาอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เพิ่งมานะครับ นัดลงคลิปการทำงานไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เป็นคลิปเดี่ยวเลยนะครับสำหรับคูโบต้านะครับ รุ่นนี้เป็นตัวคูโบต้า Special หรือ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ครับ เป็นตัวสุดท้ายโฉมสุดท้ายของรุ่น สามสิบหก แรงนะครับ ที่จะขึ้นมาเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เพราะว่าระบบเป็นระบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ผิดกันแค่ body เท่านั้นนะครับ คันนี้อุปกรณ์ สอง ชิ้นนะครับ มีใบดันแล้วก็จะมีผานพวน หก ใบนะครับ รถสวยๆ เดิมๆ รถใช้งานน้อยนะครับ ดูนะครับ ลูกหมาก คิว ซี เดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะคลัตช์ไม่เคยตัดท่อนนะครับ หัวน็อตเดิมๆเลยนะครับ สีสันสวยๆ ใช้งานเพียง เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ราคานะครับ ค่าตัวของคันนี้นะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ คันนี้ใครได้ไปนัดการันตีรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สภาพเหมือนรถมือหนึ่ง หายากนะครับ สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้ไม่ได้ปรับไม่ได้เก็บสีเลยครับ รถเดิมๆนะครับ ดูเวท เวทคัดท้าย สามก้อนเลยครับ รถสวยๆเลยนะครับ คันนี้นะ อ่า เป็นเกียร์ shuttle นะครับ เกียร์เนี่ยเขา shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ใครที่งบไม่ไม่ถึง แอล สี่สิบ นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเอาโปรโมชั่นนะครับ สามชิ้นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น บาท โรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า สวยๆนะครับ ใบเต็มๆนะครับ นัดการันตีเลยนะครับ เพิ่งลงดินได้สองครั้งนะครับสำหรับโรตารี่ของรถคันนี้นะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ เดินตามกันมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่ายยันม่านะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับ ลูกค้านะ เป็นยันม่าขนาด สามสิบเก้า แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ใบดันเต็มๆนะครับ ยาง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยรวม อุปกรณ์ได้ สอง ชิ้นหน้าหลังนะครับ ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นเกียร์ shuttle เหมือนกันนะครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังเข้าข้างพวงมาลัยนะครับเป็นรถรุ่นใหม่เกียร์รุ่นใหม่ละนะครับตัวนี้รถปีห้าแปด สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไปตามสภาพนี้ไม่ได้เก็บจุดรั่วซึมนะครับส่วนเช็คเก็บจุดรั่วซึมนะครับเก็บงานนะครับด้วยก็อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับคันนี้สวยๆนะครับสามสิบเก้าแรงม้าคันนี้ยังอยู่นะครับตัวนี้รอเล่มทะเบียนสี่สิบห้าวันทำการอีกหนึ่งคันครับเล่มทะเบียนมาครบเรียบร้อยนะครับตัวนี้รถจดปีห้าแปดเป็นยันม่า อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับสามสิบเก้าแรงม้านะครับสามสูบสองเพลา โฟร์วิวขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกันนะครับตัวนี้ราคานะครับจัดโปรโมชั่นแล้วกันนะครับลดไปเลยนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับรถเช็คเก็บสีแล้วนะครับไปตามสภาพนี้แหละครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับตัวนี้เครื่องดีเกียร์ดี สองแสนเจ็ดหมื่น บาทเช็คทำสีเรียบร้อยครับเบาะหุ้มใหม่สภาพสวยๆนะครับชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ สามพัน ชั่วโมงนะครับอ่าชุดท้ายครับเพลาท้าย พี ที โอ นะครับเต็มๆสภาพยางพอใช้นะครับสภาพยางพอใช้นะครับใครที่หารถไว้ไปลงไร่ทำนาไถสวนนะครับแนะนำเลยครับสามสิบเก้าแรงม้าสามารถมาเลือกได้นะครับที่ร้านเรามีอยู่ทั้งหมดสามคันนะครับที่ณัฐแทรกเตอร์ตอนนี้รถก็จะเริ่มบางๆหน่อยนะครับแต่วันนี้ก็จะเข้ามีเข้ามาเติมนะครับในส่วนที่มันขาดไปนะครับมาอีกหนึ่งคันครับ สี่สิบ ไปแล้วนะครับคันที่เคยจอดอยู่ตรงนี้นะครับมีเสาค้ำหลังคาไปแล้วอันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที รถปีหกสิบนะครับรถถือว่าสภาพเดิมยางเดิมนะครับ อ่ะสภาพยางก็ประมาณสักตัวนี้ยางหลังประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนยางหน้าก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับให้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับราคาขายตามสภาพที่รีวิวนะครับที่ สามแสนแปดหมื่น นะครับส่วนถ้าลูกค้าเก็บงานทำสีนะครับแถมท่อซิ่งให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือรวมเช็คทำสีแล้วก็เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่อีกหนึ่งคู่นะครับคันนี้นะครับนัดจบอยู่ที่ราคา สี่แสน บาทเช็คพร้อมใช้นะครับแถมท่อซิ่งนะครับให้พร้อมนะครับเก็บงานทำสีสวยๆเลยนะครับตัวนี้ใช้งานเพียงหลักพันชั่วโมงเองนะครับลูกค้านะพันกว่าชั่วโมงแค่เท่านั้นนะครับรถถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับแต่ว่าด้วยการเจ้าของนะไปใช้งานไม่ได้ล้างนะครับมันก็เลยเป็นสนิมแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นสนิมที่มันผุนะครับเราเก็บงานทำสีก็สวยแล้วนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับใครสนใจนะครับตามสภาพ สามแสนแปดหมื่น นะครับใครที่งบไม่เยอะนะครับส่วนถ้าเก็บงานก็อยู่ที่ สี่แสน รถปีหกสิบนะครับมาอีกหนึ่งคันครับตัวนี้ เป็น Mitsubishi ห้าสิบแรงม้านะครับ ก็ ระบบเกียร์ต่างๆจะคล้ายกับตัวยันม่าทั้งหมดเลยนะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ระบบเกียร์นะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย power นะครับดูนะครับรถเดิมๆนะครับ ใครงบน้อยนะครับตัวนี้รถเล่มทะเบียนพร้อมนะครับปีห้าเจ็ดอุปกรณ์สองชิ้นราคาเพียง สองแสนสองหมื่น บาทการทำงานนะถือว่าดีนะครับคล่องตัวกำลังนะครับให้ แรงบิดที่สูงนะครับในรอบที่ต่ำนะครับนั่นหมายความว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับสำหรับเจ้า จี เอ็กซ์ ห้าพัน นะครับห้าสิบแรงม้าตัวนี้นะครับใครที่สนใจก็ทักสอบถามมันเข้ามาได้นะครับมาลองดูได้นะครับไอ้หนึ่งคันครับ <coughs> ตัวนี้เป็น สี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที นะครับ สี่สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยนะครับ รถรุ่นนิยมเลยนะครับ ไปไหนคนก็ใช้กันรุ่นนี้นะครับ แต่ก่อนเมื่อก่อนนี่ใช้กันเยอะเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้งานมันหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกมันปลูกอ้อยนะครับทำนารับจ้างนะครับ ตัวนี้สบายๆเลยครับสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัวนี้นะครับ ราคาตามสภาพอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะครับ ผานสวยๆนะครับ เป็นผานใบยี่สิบสี่นิ้ว รหัสผานเป็น สองสี่หก เอฟ Heavy นะครับ อ่ะ ชุดท้ายนะครับ สวยเดิมทุกอย่างทุกจุดเลยนะครับ ใช้งานเพียง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมง แต่ท่อนคลัตช์มีรอยตัดท่อนแล้วนะครับ น่าจะสายไมค์มีการขาดมาแล้วเจ้าของเขาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสี่ นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนต่างๆ ครบนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะครับ คูโบต้านะครับ เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับ เป็น หกสิบ แรงเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ตัวนี้ต่อยอดมาจาก คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับ บอดี้ก็จะใช้ตัวเดียวกันกับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสน สี่แสนห้าหมื่น บาทแล้วกันนะครับ ยางสวยทั้ง สี่ เส้นนะครับ สภาพยางก็ใช้กันยาวๆเลยนะครับ ใช้กันยาวๆ เครื่องดีนะครับ เกียร์ดีนะครับ ระบบไฮดรอลิกต่างๆดีนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับผานเจ็ดนะครับ ผานเจ็ด ผานเจ็ดใบยี่สิบสี่ เอ่อ ใบยี่สิบหกนิ้วนะครับ ชุดท้ายสวย ไม่มีหัก ไม่มีเชื่อม ไม่มีดามนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาลองมาดูระบบดูได้นะครับ ตัวนี้รถจดทะเบียนปี ห้าหก นะครับ ตัวนี้ไม่ชั่วโมงการทำงานไม่ขึ้นนะครับ อ้าว นะครับ อย่างที่รอคอยคอยรอนะครับ ใครรถใครที่กำลังเก็บงานอยู่บ้างนะครับ รถจะไปไหนบ้างนะครับ อันนั้นก็ อ่ารถ อันนี้เอามาทำให้ลูกค้านะครับ ก็เป็นการ service เป็นการบริการหลังการขายครับของลูกค้าที่ทุ่งฝนนะครับ ไปรับมาเมื่อคืนนะครับ ก็จะมาเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ แล้วก็ส่งคืนนะครับอ่าถ้าอยู่ในช่วงรับประกันนะครับ เหมือนการบริการหลังการขายเนี่ยเรารับประกัน สาม เดือนนะครับ ถ้ารถมีปัญหานะครับ ในระบบของเครื่องยนต์ระบบต่างๆนะครับ เราก็ดูแลให้นะครับ เอามาเช็คมาไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าระยะไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรแรก อันนี้ก็จะเป็นพวกผานบุกเบิกนะครับ เครื่องปลูกอ้อยแล้วก็อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ ตัวนี้เป็นของค่ายจุมพลนะครับ สามารถปรับร่องได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยนะครับ มีโรตารี่มือสองนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาสวยๆหนึ่งตัวนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวกกระบะปลูกเม็ดแปดนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องปลูกอ้อยมือสองนะครับ ราคาจะอยู่ที่ อ่า สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ก็มาจาก เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ ใครที่จะไปใส่ M อ่า แอล ห้าสิบ ก็ได้นะครับ ไปใส่ เอ็ม ยู ก็ได้นะครับ เครื่องนี้เป็นสองแถวปลูกนะครับ เครื่องปลูกอ้อยมือสองนะครับ ตัวนี้เพิ่งมานะครับ เมตรหก อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ลงดินแค่สองครั้งนะครับ เจ้าของบอกเพิ่งปั่นแค่สองรอบนะครับ สภาพก็สวยๆนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท เป็น อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี ของสภาพสวยเหมือนของใหม่นะครับ เหมือนของใหม่ อ่า ใครที่สนใจอยากได้ตาช้างไว้ใช้งานครับ ตัวนี้ราคาเราไปซื้อศูนย์อยู่เกือบ หกหมื่น นะ ตัวนี้นะครับสำหรับเมตรหก หนึ่งหกห้า อี ของใหม่ นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาเอาของใหม่ของของ NASA นะครับ ก็โปรโมชั่นอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ ถ้าเอาของตาช้างพวกอะไหล่พวกศูนย์เราก็หาซื้อได้ตามศูนย์เลยนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เมตรสามห้านะครับ ไปใส่พวกรถรุ่น B นะครับ ก็มียอยปั่นให้พร้อมนะครับ ตัวนี้นัดเปิดราคาที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับ ตัวนี้เมตรแปดนะครับของวิเชียนนะครับ ใบก็สวยพอใช้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สามหมื่น นะครับ อันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ติดจองไปแล้วนะครับ เมตรแปดเหมือนกันนะครับ เมตรแปดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ขาย สามหมื่น เหมือนกันนะครับ ก็โค้งไม่ค่อยสวยนะครับ ตัวในก็จะอยู่ที่ สี่หมื่น ครับ เมตรแปดนะครับ เมตรแปด ส่วนพวกนี้ก็จะติดจองทั้งหมดแล้วนะครับ ออกจากโรตารี่แล้วก็มาชมสินค้ากันต่อนะครับ พวกอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ แล้วก็มีหลากหลายนะครับ ให้กับลูกค้าได้เลือกกัน อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูรถนะครับ ที่มาตัวนี้น้ำมันเครื่องเต็มเลยนะครับ อาการมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็สาเหตุที่เอามาเคลมให้ลูกค้านะครับ ก็คือเรารับประกันเครื่องยนต์สามเดือนนะครับ ตัวนี้ก็คือน้ำมันเครื่องมันเกิน เกินจากสาเหตุอะไรนะครับ ตัวนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวนี้น้ำมันเข้าเครื่องนะครับ ตาน้ำรั่วนะครับ ตาน้ำรั่ว น้ำเข้าเครื่องทำให้ควัน อ่า ไอเสียเนี่ยน้ำมันมันออกท่อไอเสียเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องไม่ได้พังนะครับ แต่ว่าเราต้องมารื้อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตาน้ำใหม่นะครับ เช็คดูตาน้ำว่าจุดไหนมันรั่วนะครับ แล้วก็ส่งกลับคืนให้ลูกค้านะครับ การรับประกันก็ยังดูแลการขายกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ เช็คให้นะครับ พร้อมเลยนะครับ อ่ะ มารถที่จะไปส่งนะครับ สองคันน่าจะไปไหนนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมี เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับ ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ลูกค้าสองท่านนี้จองออนไลน์เข้ามานะครับ ไม่ได้มาดูรถ ไม่ได้มาดูสินค้านะครับ รถเรามั่นใจครับ เราเช็คพร้อมใช้นะครับ จะเก่ามาจากไหนแต่ต้องสวยเข้าบ้านนะครับ ตัวนี้ยางใหม่สี่เส้น อีกหนึ่งคันนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ตัวนี้ไปที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็อุปกรณ์สามชิ้นเหมือนกัน เช็คพร้อมใช้นะครับ ออปชั่นใส่หน้ากากให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพิ่งจองเมื่อวานนะครับ เป็น คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ลูกค้าจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เข้ามาจองนะครับ ตัวนี้คันหนึ่งครับ แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ นะครับ สวยๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของลูกค้าที่อำเภอนากลางนะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู คันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้เข้ามาดูรถนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้จัดส่งวันพรุ่งนี้ครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ ไปที่อำเภอท่าแร่นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็ สามหกศูนย์แปด ยังรออยู่นะครับ ยังรอลูกค้าที่อำเภอนาทมนะครับ จังหวัดนครพนม นะครับ ตัวนี้อิเซกินะครับ ก็รับรถนะครับ หลังเดือนเมษายนนะครับ ก็รอไปเก็บงานนะครับ เอฟ ซี ยังอยู่เกาหลีอยู่เลยนะครับ ยังไม่ได้กลับนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บสีนะครับ แล้วก็อีกคันนึงครับขายได้นะครับ เป็นรถตัก เอฟ เอ็ม World นะครับ ห้าศูนย์สี่ห้า เค นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ดี สี่ห้าสี่ เค นะครับ สี่สิบห้า แรงม้านะครับ เป็นตักใหม่นะครับ ราคาเพียง ห้าแสนสองหมื่น รถก็เป็นรถใหม่ จดทะเบียนใหม่เลยนะครับคันนี้นะ ห้าแสนสองหมื่น บาท ใครที่หารถตักไว้ใช้นะครับ หรือมองหาโรตารี่นะครับ ต่างๆไว้ใช้งานก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ก็จัดส่งวันอาทิตย์เหมือนกันนะครับ คันนี้ไปอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี คันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้เข้ามาลองรถเหมือนกันนะครับ ก็เช็คสภาพให้พร้อมใช้ยางสวยทั้งสี่เส้นครับ นี่นะครับ เราเก็บงานพร้อมใช้นะครับ มั่นใจได้เลย รถออกจากเราไปนะครับ ประกันเครื่องยนต์เรามีนะครับ จุดเก็บทุกอย่างเรามีรายละเอียดให้กับลูกค้านะครับ เก็บจากข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ รถก็จะมาจอดรอสวยๆตรงนี้นะ แล้วแต่ลูกค้าที่ลูกค้าจะออกเป็นเงื่อนไขไหนนะครับ ไปออกธกสก็รอออกธกสอนุมัตินะครับ ส่วนเงินสดนะครับ ลูกค้าบางท่านก็เอาเลิกเอาใช้เข้าบ้านนะครับ เป็นรถมือสองนะครับ จะเก่ามาจากไหนนะครับ เข้าบ้านไปใหม่ๆนะครับ ไม่อายใครแน่นอนครับ ซื้อรถไปใช้ทั้งทีนะครับ ก็ต้องเป็นรถสวยๆนะครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านหลังนะครับ ด้านหลังอู่มีรถคันไหนบ้างนะครับ อ่า ด้านหลังมีรถสวยๆอีกหลายคันนะครับ ปรับสภาพเตรียมขึ้นไปแล้ว คันนี้ก็รอแบตเตอรี่นะครับ เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พัทนะครับ ตัวนี้ก็ของลูกค้าอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ใกล้ๆ ยี่สิบ กว่ากิโลลูกค้ายังไม่ได้มาดูรถเลยนะครับ ก็เช็คเก็บงานให้เรียบร้อยครับ ทำสีให้เรียบร้อย คันนี้ใครจำได้คันหน้าก็ จะผุๆหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็เช็คเก็บรายละเอียดทำใหม่หมดแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เตรียมส่งมอบนะครับ ลูกค้าก็มีกำหนดส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะ อีกหนึ่งคันครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ เอส ยู นะครับ คันนี้มาไวไปไวมากนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าจากทางอำเภอบ้านม่วงนะครับ จังหวัดสกลนครมากๆนะครับ มาสั่งจองตัวนี้ก็มีวันรับรถแล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ก็รถเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเก็บสีให้ลูกค้านะครับ เข้าบ้านสวยๆสักนิดนึงนะครับ ก็เช็คทำสีให้นิดหน่อยนะครับ คันนี้นะไม่ได้เก็บเต็มนะครับ พอรถเดิมๆสวยอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ชุดท้ายต่างๆไม่ได้เก็บรถเดิมๆเลยนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้ เอฟ ซี ก็จองออนไลน์มาจากทางอำเภอแก่งค้อจังหวัดชัยภูมิครับ ตัวนี้ช่องสามหมอนะครับ อ่า ช่องสามหมอรถพี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ กำลังหล่อแล้วนะครับ คันนี้ก็อัปเดตให้ดูนะครับ เก็บรายละเอียดพวกรั่วซึมต่างๆ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ ช่าง สีเราก็ได้พ่นนะครับ เรียบร้อยแล้วก็เหลือขึ้นฝากระโปรงครับ แล้วก็เคลือบอีกนิดหน่อยนะครับ คันนี้นะครับ อีกคันนึงครับ ตัวนี้สีเพิ่งมานะครับ ตัวนี้ทำเป็นล้อทองนะครับ เป็นตัวล้อทอง เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ก็พ่นล้อพ่นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็อำเภอแก่งค้อเหมือนกันนะครับ อีกสองวันน่าจะจบนะครับ น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วคันนี้ก็เพิ่งจองมาเมื่อวานครับ จองออนไลน์ด้วยนะครับ สีธาตุเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เข้ามาดูรถนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอาขึ้นข้างข้างบนแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้ทำสีครับ จบไปที่ราคา แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ ครับ ลูกค้าจากอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้จองที่สาขาสมเด็จ รถก็เข้ามาเก็บงานที่วังสามหมอเหมือนเดิม เปลี่ยนซีล เปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อย เช็คระบบไฟต่างๆแล้วเรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งคัน ตัวนี้จะเป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ครับ สี่สิบห้า แรงม้านะครับ สี่สูบ สองเพลา โฟร์วิว ครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าก็มาจองไว้เหมือนกันนะครับ ก็ รอเก็บงานรอปรับสภาพนะครับคันนี้นะครับ ใบจุดเก็บไปไหนไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเอามาติดใหม่นะครับ อ่ะอีกหนึ่งคันครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด อำเภอหนองวัวซอนะครับ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัด อุดรธานีนะครับ ตัวนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เตรียมพร้อมขึ้นส่งนะครับอ่ะมาชมกันต่อ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ของลูกค้าอำเภอศรีธาตุ นะครับ ก็ จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ของลูกค้าอำเภอเมืองสวงนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ตัวนี้ส่งวันศุกร์หน้านะครับ คันนี้ส่งวันศุกร์หน้า สามสี่ศูนย์แปด นะครับ อันนี้ก็ของลูกค้านะครับ จองออนไลน์มาเยอะนะครับ อันนี้จากอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็เหลือไล่เช็คเก็บระบบสลักคานต่างๆนะครับ อ่ะ ตัวนี้ สี่เจ็ดศูนย์แปด อีกคันนึงนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์แน่นๆนะครับ ไป อำเภอนาว่านะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือเข้าทำสีครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ยังโสดอยู่นะครับ ฟิตเครื่องใหม่นะครับ ฟ้านตีปอกใหม่นะครับ เช็คฝาใหม่ ตัวนี้มีประกันเครื่องยนต์ให้ด้วย หก เดือนนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนยางหน้าให้ด้วยนะครับ คือทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น นะครับ ส่วนตัวนั้นจะเป็น แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สองแสนสามหมื่น นะครับ คือรวมเช็คทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับ เก็บงานสวยๆ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่นะครับ วันนี้นัด รีวิวคลิปในวันเสาร์นะครับ ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ใครที่สนใจไม่ได้ไปไหนนะครับ อยากเดินทางเข้ามาดูรถมาทดสอบระบบก็สามารถเดินทางมาดูสินค้าได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดปุ่มติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ